สวัสดีค่ะเอา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มีสูตรวิ่งบนอย่างเดียวมาฝากมาตอนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทุกๆช่องนะแม่เด้อค่ะแม่ค่ะ กินข้าวง่ายกันไปเนาะตอนนี้ก็เวลา โอ้โห จะสี่โมงเช้าแล้วคงจะกินข้าวกินปลากันแล้วนะแม่เนาะใกล้เวลาเข้ามาทุกทีแล้วค่ะแม่วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าวันออกพรรษาเนาะค่ะ กลับไปวัดกันพึ่งมาเนาะค่ะก็ได้เฮ็ดคลิปสวยๆให้แม่แม่เบิ่งเลยเนาะมื้อนี้ก็ไปตักบาตรเทโวทำบุญเนาะค่ะ ทำบุญเพื่อจะต้อนรับ ต้อนรับเงินงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งเลขวิ่งย้อนหลังของคุณแม่เนาะค่ะ เข้ามาแล้วอู้ เพิ่นว่าปีนี้นี่หลุดยากค่ะหลุดงวดเดียวหลุดเพียงงวดเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม วิ่งบนอย่างเดียว หนึ่งตัวมาสองตัวสองตัวมาหนึ่งตัวทุกงวดค่ะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวใจบุญพ่ออธิบายให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งนะค่ะท่านผู้ชมงวดวันที่สองพฤษภาเนาะค่ะ สองพฤษภาหกหกคุณแม่ให้ศูนย์กับหนึ่งนะคะ มันออกศูนย์หนึ่งเก้านะคะมันก็เข้านะคะแม่มันก็เข้านะคะเลขวิ่งนี่วิ่งอย่างเดียวเด้อค่ะเพิ่นบอกว่าวิ่งบนโอ๊ยก็คิดว่างามแต่สิก็ได้เนาะ วิ่งบนอย่างเดียวค่ะ เออวันนี้เฮามาเบิ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภา เนาะค่ะคุณแม่เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าอย่าออกสื่อเถอะลูกว่าซั่นแม่อายว่าซั่นเดี๋ยวให้ เอาเป็นว่าคุณแม่หยังล่ะคุณแม่ลึกลับก็ได้ดอกว่าซั่นหรือว่าคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามเพิ่นว่าจั่งซี้ให้เอาสองชื่อนี้แล้วแต่ลูกจะเอาแบบใดเด้อว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเนาะอ่างวดสิบหกพฤษภาคุณแม่ให้มาสามกับสี่นะคะมันออกอะไรมันออกเก้าศูนย์สามมันก็เข้าเลขสามเนาะค่ะท่านผู้ชม เข้าเลขสามมันบอกว่าสองตัวมาหนึ่งตัว หรือว่าสองตัวมาสองตัวเลยค่ะท่านผู้ชม สังเกตเบิ่งดีๆเด้อค่ะเป็นหยังเลขวิ่งขึ้นหลายแท้ว่าสั่นเดี๋ยวแม่อย่าสับสนเด้อค่ะวิ่งบนอย่างเดียวที่ใจบุญลงไปอ่าตอนนั้นมันเป็นวิ่งล่างอย่างเดียวเนาะค่ะแล้วก็จะมีหลักสิบล่างอย่างเดียวหลักสิบอ่าหลักร้อยบนอย่างเดียวอย่างจังสี่ค่ะแม่อันนี้มันเป็นสูตรเลขวิ่งบนอย่างเดียวค่ะอ่าเฮาบ่ต้องเว้าหลายค่ะเฮามาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ หนึ่งมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบหกคนไหนเจ็ดกับแปดค่ะท่านผู้ชมค่ะมันออกหยังมันออกสองเจ็ดสองค่ะเข้าที่เจ็ดเนาะนี่เข้าที่เจ็ดเด้อ เพิ่นยังมาบอกสูตรค่ะท่านผู้ชม เขางวดนี้เพิ่นใส่สูตรเลขวิ่งมาแต่ว่าอันนี้ขออธิบายให้เบิ่งก่อนย้อนหลังเนาะค่ะก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งก็คือสิว่าเออเฮ็ดย้อนหลังอ่ามันก็ถูกบ่นั่นล่ะมันก็สิมีการดราม่าเกิดขึ้นค่ะแม่เนาะอุ้ยหลายอย่างอีหลีเด้แอดมินต้องเจอกับปัญหาทุกๆอย่าง อ่ะต่อไปให้มาเบิ่งงวดสิบหกมิถุนายนค่ะ คุณแม่ให้มาที่หกกับเจ็ดนะคะหกกับเจ็ดเลขมันออกอะไรแปดเจ็ดสองมันกับเข้าที่เจ็ดคือเก่าค่ะเข้าที่เจ็ดนะคะ อืมคุณบอกว่าปีนี้หลุดยาก หลุดยากจริงๆ แต่ก็หลุดอยู่ หลุดแค่หนึ่งงวดเท่านั้น อ่ามาเบิ่งงวดหนึ่ง หนึ่งกรกฎาคม ให้หกกับเจ็ดเหมือนเดิมค่ะ เลขออกอะไร เลขออกหกศูนย์ห้าค่ะ วิ่งบนอย่างเดียวบ่ต้องลงรางเด้อ บ่ต้องลงรางเพิ่นว่า นี่ต่อไปค่ะ สิบหกกค ให้เก้ากับศูนย์มันออกที่ห้าสามศูนย์ค่ะ นี่เข่าศูนย์คือเก่าค่ะเฮ้าเข่าศูนย์คือเก่าเนาะ บัดนี้สามสิบเอ็ดกคเดือนนี้ออกสามเทื่อเด้อเพราะว่าหนึ่งสิงหาเป็นวันหยุดเนาะเพิ่นก็เลยเลื่อนมาออกเป็นวันที่สามสิบเอ็ดกค เนาะค่ะ โอเคสามเอ็ดกคให้สี่กับห้าเนาะค่ะ ให้สี่กับห้ามันออกสี่ห้าสามปรากฏว่างวดนี้มาสองโตเลยค่ะ นี่ มาสองโต เพิ่นออกสี่ห้าสามเฮาวิ่งงวดนั้นงวดนี้นี่ งวดนี้นี่โอ้ถือว่ารับเนาะเนาะได้กับสองงวดนี้เนาะคุณแม่เพิ่นได้รับหลายได้หลายค่ะ เลขวิ่งส่วนมากเพิ่นสิบ่เล่นเลขจับคู่ค่ะคันเฮาได้เลขวิ่งเพิ่นไปเบิ่งแล้วงวดนี้เฮาสามารถเอาเอ่อเลขคู่เฮาน่ะมาจับกันกับเลขวิ่งเพิ่นก็ได้ แต่ว่าต่อไปจะได้หันมาเล่นเลขวิ่งหลายๆคือเพิ่นแล้วล่ะเนาะไม่มีไม่มีเสียเลย
ทั้งตัวมันเข้ามันเข้าดีเด้
เนาะเพราะนึงเฮามักสี่เนาะ
อ่ามันเข้าดี
อุ้ยสี่มาบนมาล่าง
จ้ะ
ค่ะต่อไปงวดสิบหกสิงหาเนาะค่ะเพิ่นให้เจ็ดกับแปดค่ะ งวดนี้กับมาสองโตอีกค่ะ ออกเจ็ดแปดสองนี่โอ้รับเนาะเนาะสองงวดติดค่ะ
อืม
รับเนาะเนาะสองงวดติดเลย วิ่งบนเจ็ดกับแปดนี่ค่ะ อ่า ต่อไปหนึ่งกันยา หนึ่งกันยาให้หกกับเจ็ดนะคะ เข้าที่อะไรที่เจ็ดค่ะ นี่เจ็ด เห็นแล้วเนาะค่ะ แม่ท่านเนาะ ต่อไปสิบหกกันยายนสองห้าหกหกค่ะ คุณแม่ให้ที่สองกับสามมันออกแปดหนึ่งสองค่ะ นี่อู้เข้าตลอดเลขวิ่งนี่ เข้าตลอด เรามาดูงวดต่อไป สองหนาเนาะเพราะว่าเขียนตัวใหญ่ งวดต่อไปหนึ่งตุลาคมให้หกกับเจ็ดงวดนี้หลุดค่ะท่านผู้ชม นี่นะ
มีเพิ่งจะมีหลุด
ค่ะเพิ่งหลุดงวดเดียวตั้งแต่ทำมานี่ละ ให้หกกับเจ็ดงวดนี้กากบาททิมไปเลยค่ะ ผิด
อืม
งวดนี้ผิด นี่ ผิด ต่อไปสิบหกตุลาค่ะสิบหกตุลาให้หกกับเจ็ด ออกสี่สี่หกเข่าค่ะ เข่าได้บ่ะนี่งวดนี้เข่าที่หกเนาะ งวดนี้ฮะมาเบิ่งค่ะ ว่าเพิ่นให้ตัวใด แทนแทนแทนเฉลยเลยเนาะเฉลยเลยเนาะ ห้านาทีห้านาทีแล้วเขียนแดงๆไว้เด้อค่ะงวดนี้มันจังบ่สับสนเนาะ
จ้ะ
ที่เขียนแดงๆว่างวดนี้เรามารอลุ้นว่าสิเข้าบ่เด้อค่ะให้แบบนี้เด้อ เอาบางคนก็ว่าแปดดับงวดนี่ว่าสั้นเอา
อืม
เฮาบ่รู้ว่าสิดับบ่ดับเฮารอลุ้นหนึ่งพฤศจิกาค่ะใกล้แล้วแม่ อีกสองสามมื้อเท่านั้นเองค่ะ อีกสองสามวันเท่านั้นเองนะคะ เราจะลุ้นของคุณแม่เนี่ยเพิ่นจะบ่เน้นค่ะ จะไม่ได้เน้นเลขวิ่งนะคะว่า อ่าเก้ากับแปดนี่เน้นตัวใดบ่ เก้ากับแปดนี่ได้เน้นตัวใดบ่อย่างจริงนะคะไม่ได้เน้นนะคะไม่เน้น เราก็วิ่งเก้ากับแปดบนไปเลยไม่ต้องลงล่างนะคะ วิ่งเก้ากับแปดบนอย่างเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกับอ่าที่คุณแม่ สารคามให้มาว่าตรงกันบ่ ว่าตรงกันไหม คุณแม่สารคามอ่าเลขวิ่งตัวเดียวนี่ไงเลขวิ่งตัวเดียวเอาก็บ่เข้ากันแบบนี้
ไปคนละอย่างเนาะ
นี่ค่ะ เนาะ
อืม
บ่เข้ากันดิ
อืม
นี่ของคุณแม่กับเขาคือกันเลขวิ่งตัวเดียวแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าเป็นบนหรือเป็นล่างเพิ่นให้แต่ว่าวิ่งตัวเดียวซื่อๆค่ะท่านผู้ชม
อืม
นี่ นี่ค่ะ หนึ่งพฤศจิกาคุณแม่ให้ศูนย์กับหนึ่งแต่ว่างวดนี้ศูนย์ทุกสำนักเลยค่ะ
อืม
ศูนย์ทุกสำนักเลย แต่ว่าของเลขวิ่งคุณแม่ท่านนี้ขึ้นมาบ่คือหมู่ซั่นเด้คือให้เก้ากับแปด แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ทุกอย่างเนาะ
จ้ะ
อ่านี่ค่ะเบิ่งของคุณแม่สารคามใส่กันเนาะเพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งเพิ่นฟันที่ ศูนย์ค่ะฟันที่ศูนย์เม็ดเดียว มันไม่ตรงกันเลยเนาะ ฟันศูนย์เม็ดเดียวนี่ล่ะเดี๋ยวมาเบิ่งอีกของเลขวิ่งทันหนึ่งเนาะ ใช่ล่ะ อันนี้สิบล่าง อู้หลายหลายหลายอีหลีแม่เดี๋ยวขอเบิ่งเปรียบเทียบให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งใส่กันเบิ่ง เนาะ หลายสูตรสูตรพิชิตความรวย เออเฮามาเบิ่งเลขวิ่งอ่าของผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะว่าไหนตัวใด หนึ่งหกแปด อืมเดี๋ยวได้แม่ขอโทษขออภัยที่เปิดหาเลขวิ่งให้นะคะ อันนี้ดับสนิทตัวนี้สูตรดับสนิท
ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ
แสดงว่ามีสองสำนักนี่เนาะอืม เอาแคปหน้าจอค่ะแม่มีสองสำนักนี่แหละ เบื้องนึงก็ให้เปรียบเทียบเบื้องแล้วเนาะอ่ามาแคปหน้าจอนะคะคุณแม่ เอาแคปหน้าจอของอ่า คุณแม่ไม่ประสงค์ออกออกนามเนาะแต่บุญขอตั้งวางสิเนาะเลขวิ่งบนตัวเดียวของคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะได้เก้ากับแปดแคปหน้าจอค่ะแม่
อันนี้คือบนอย่างเดียว
ค่ะบนอย่างเดียววิ่งบนอย่างเดียวไม่ต้องลงล่าง ตั้งแต่ปีนี้เพิ่งหลุดงวดสองศูนย์สองงวดเดียวกับเบิ่งอธิบายย้อนหลังให้เบิ่งแล้วเมื่อกี้เนาะ
แมน แมนแมนแมน
ค่ะ เดี๋ยวทางวันนี้เขาคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะให้สูตรมาทำ
อ่า
ค่ะ ให้สูตรมาแบ่งปันแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเฮ็ดพร้อมๆกันไปแล้วก็เฮ็ดย้อนหลังเบิ่งตั้งแต่ปีเพิ่นบอกว่ามันเข้ามาตั้งแต่ปีปีหกห้าแล้วก็ปีนี้นี่เพิ่งหลุด ปีนึงต่อปีกายนี่บ่หลุดจักจักงวดเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าปีนี้เพิ่งมาหลุดงวดสองศูนย์สองตัวเดียว
อ่า เอออ่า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 
ค่ะท่านผู้ชมคะเอาแคปหน้าจอค่ะ
แคปหน้าจอไว้นะคะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะแอดกาได้คุณแม่เพิ่นก็อยากแบ่งปันใจบุญก็เอามาเว้าเอามาอธิบายให้แม่ๆฟังนะคะถูกผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อธิบายบ่จังใดให้แม่แม่คอมเมนต์ขึ้นมาว่าเออลูกอธิบายบ่ถูกจังซั่นจังซี่เลขมันออกบ่ถูกจังซี่บางบางบางคลิปมันจะมีอยู่นะคะ ว่าเออน้องใจบุญลูกแค่ถูกบ่อหยังซี่นะคะ
อ่า
เออลูกเบิ่งสถิติย้อนมาหางเทียมันก็ผิดอีกหางเทียมันก็ผิดคือคำแม่ว่าอีหลีนะแต่งวดนี้คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะอ่ะคลิปนี้ก็ได้สิบนาทีแล้วเนาะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะที่นี่ก็จะขออำลาพาจากแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ใจบุญขออวยพรให้แม่แม่ เอฟ ซี ถูกหวยรวยเบอร์รวยรวยปังปังไปน้ำกันประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะค่ะแม่สำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ